สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม สวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวนำเนาะครับเนาะ พบพ้อกันในมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารครับพี่น้องครับของ วันอังคารที่ ยี่สิบสองครับพี่น้อง ของเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ บรรยากาศยามเช้า สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อเนาะครับเนาะแนวทางตัวเลขจากหลายสำนักหลายอาจารย์ครับ แนวทางประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปลุ้นกันในคลิปครับพี่น้องครับว่าสิมีแนวทางของอาจารย์ใดแน่สิมานำเสนอพี่น้องได้รับชมในคลิปนี้เนาะ ข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ก็สิเป็น อี พี ที่สี่ครับพี่น้องครับ อี พี ที่สี่ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขครับพี่น้องก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องมาเริ่มกันที่ใบแรกเนาะ ใบแรกเป็นข้อมูลในงวดที่ผ่านมาเด้อครับเด้อ ของเลขแปดทิศครับ เพื่อให้เด่นสอง สองหก มาเป็นโตกลับครับพี่น้อง มาเป็นโตกลับแถวด้านบนเนาะ ข้อมูลแนวทางในงวดนี้ครับ เพื่อนให้ เด่นหากับศูนย์ครับพี่น้องมีหาหนึ่งศูนย์หนึ่งหาสองศูนย์สอง หาสามศูนย์สามหาสี่ศูนย์สี่หาหกศูนย์หก หาเจ็ดศูนย์เจ็ดหาแปดศูนย์แปดหาเก้าศูนย์เก้าครับ ไปต่อกันที่แนวทางของมายมแดงนำโชคครับ มายมแดงนำโชคเพิ่นให้เด่นสองครับมีศูนย์สองแปดสองเก้าสอง เพิ่นว่าเพิ่นมักเพิ่นชอบในหกสองครับส่วนสามตัวเก้าหกสองเก้าศูนย์สอง เก้าเก้าสอง ส่วนข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางเด่นล่างสี่โตมาหนึ่งหรือสองโตครับ สองจุดสอง ใบของแอดวูด ใบแรกเพิ่นให้เจ็ดเก้าหนึ่งสามใบที่สองเพิ่นให้ห้าหกสองสามครับ ข้อมูลแนวทางเด่นล่างของแอดวูดเนาะ ใบนี้สายทหารครับพี่น้องสายทหารนี่เพิ่นให้วิ่งเจ็ดเด้อครับเด้อ ก็เซฟข้อมูลไว้เนาะครับเนาะ ใบนี้แนวทางเด่นหลักหน่วยล่างครับของแอดนูนามสมัยเพิ่นให้แปดศูนย์สองพี่น้อง แปดศูนย์สองเด้อครับเด้อ ใบนี้สูตรตารางครับของศาลาพักใจครับเพิ่นให้มาสามสี่ ศูนย์เก้าห้าแล้วก็เจ็ดหกครับ ก็แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง ส่วนข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งครับ ข้อมูลในงวดที่ผ่านมาของศาลาพักใจ ศูนย์ศูนย์ตรงพี่น้อง เป็นเลขเบิ่นเนาะศูนย์ศูนย์ตรงล่าง ข้อมูลแนวทางในงวดนี้ครับพี่น้องครับก็ภาพอาจจะเป็นวืบวับวืบวับจักหน่อยเด้อเพราะว่ามันอยากย้อนแสงจักหน่อยอยู่พี่น้อง เพิ่นให้เด่นหากับหกครับเด่นเจ็ดกับเก้าโตเบิ้ลก็มีหาหาหกหกเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า ข้อมูลแนวทาง เลขวิ่ง แล้วก็โตเบิ้ลเนาะ ของศาลาพักใจครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหามุมซะก่อน เป็นย้อนแสงอยู่เพราะว่า เป็นอันนี้เนาะจังหน่อยเนาะก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ ส่วนข้อมูลชุดนี้ครับ ล่างโตเดียวเพิ่นว่า เพิ่นให้ มานี่เพิ่นจับคู่ให้ครับพี่น้อง สามแปด สามเก้า สามศูนย์ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นของอาจารย์ท่านใดเนาะก็ขอบคุณข้อมูลอาจารย์เด้อครับเด้อ เพิ่นให้มาสามคู่สามหางนำกันครับพี่น้องครับ ส่วนข้อมูลชุดนี้ผมก็บ่ค่อยเห็นดนแล้วพี่น้อง บ่เห็นดนนะ เพิ่นให้มาแนวนี้ก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งแนวนี้เพิ่นว่าเลขเขาเดินดีครับ เลขเดินดี งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดที่เพิ่นให้มาหกเจ็ด หกเก้า หกแปด สามโตหนึ่งหกแปดครับแนวทางของบัวทอง ขอบคุณข้อมูลครับ ไปต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นกับว่ากำกับชื่อไว้เนาะ เป็นสูตรสามเหลี่ยมครับพี่น้องสูตรสามเหลี่ยมเพิ่นให้มานี่ สองคู่สองหางน้ำกันครับพี่น้องครับเก้าแปดกับสองสี่ ถ้าเกิดมาเกิดชอบก็แคปหน้าจอเนาะครับเนาะก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องครับ แดด แดดขึ้นมันก็เลยเป็น ภาพสะท้อนเป็นสะท้อนแสงจังหน่อย ส่วนข้อมูลชุดนี้ก็คล้ายๆตัวหนังสือคล้ายๆคือทรัพย์เศรษฐีนี่ก็ บ่ฮู้บ่มั่นใจคือกันพี่น้องว่าเป็นข้อมูลของอาจารย์ท่านใด เพิ่นให้มาเป็นสองตัวบนครับมีสี่ห้า สี่หก ห้าห้า ห้าหก หกห้า หกหก สี่เจ็ด ห้าเจ็ดครับพี่น้องครับ ก็เซฟข้อมูลไว้เด้อครับเด้อ ส่วนข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของทิศหวยครับพี่น้องครับ ทิศหวย เพิ่นว่าปฏิทินหลวงพ่อลอยหลวงพ่อพ่อรวยเนาะครับเนาะ ปฏิทินหลวงพ่อรวย เพิ่นก็แปลให้ครับพี่น้องศูนย์หกเจ็ดสามเพิ่นจับคู่ให้ก็มีหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ศูนย์สาม หกเจ็ด เจ็ดสามแล้วก็อีก ชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งครับปฏิทินหลวงปู่สวง ห้าหกสี่ หกห้า ห้าหก เพิ่นว่าความฝันนี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งครับ ขอบคุณข้อมูลที่หวยครับ ที่แบ่งปันแนวทางดีๆเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม ส่วนชุดนี้เป็นแนวทางของเฮียนั่นครับ เฮียนั่นนี่เพิ่นให้สี่สามศูนย์ แล้วก็เก้าหกครับพี่น้องครับ สี่สามศูนย์เก้าหก ใบนี้แนวทางของแอดต้อยครับพี่น้องครับแอดต้อย เพิ่นให้มาหนึ่งแปดสี่สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์แปดหนึ่งห้าแปดห้าหนึ่ง เป็นชุดสามตัวบนครับสองตัวก็มีหนึ่งแปดแปดสี่สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่สี่ศูนย์แปดห้าห้าหนึ่งครับพี่น้องครับ จิหลีดกับห้องอยู่รอยแถวนี้ เบาแข่งกันกับคนจิหลีดก็ได้ ไปต่อกันที่แนวทางของรัชนกไฮเปอร์ครับพี่น้องครับ ข้อมูลของอาจารย์เพิ่นในงวดนี้ก็ตามนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องคิดมาคิดชอบก็แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับ ประกอบการพิจารณาเนาะ เอา อย่างมาท่านี่กบ โตนลงน้ำจำหมด ใบนี้แนวทางค้นข้อหวยครับพี่น้องครับ ก็ในวิ่งสามล่องหาเป็นชุดสองตัวบนครับ กับมีศูนย์สามศูนย์ห้าสองสามสองห้าสามเจ็ดเจ็ดห้า สามแปดแปดห้า ประเด็นให้นี่สามเจ็ดสามแปดครับพี่น้องครับ ใบนี้แนวทางหนุ่มสุพรรณครับ หนุ่มสุพรรณ เพิ่นให้เด่นสองกับสามครับพี่น้องมีสองศูนย์สามศูนย์สองหนึ่งสามหนึ่ง สองสองสามสอง ส่วนสามตัวครับหกสามหนึ่งหกสามสอง ส่วนข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางของสวนแตงครับพี่น้องครับ สวนแตงนี่เพิ่นให้เด่นหกกับเก้าพี่น้อง มีหกศูนย์หกหนึ่งหกสาม เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าแปด ราคาสามศูนย์ครับพี่น้องครับ ส่วนสามตัวครับพี่น้องหกสามศูนย์ ห้าเก้าสามหกห้าศูนย์ สองหกสามหนึ่งหกศูนย์สี่เก้าห้าครับ แดดขึ้นสูงครับ ไปตะหอนครับมือนี่ ไปต่อกันที่แนวทางของหนุ่มนาหวาครับหนุ่มนาหวาเนาะ หนุ่มนาหวาเพิ่นให้ศูนย์หกศูนย์เก้าหกเก้าหกหกสามศูนย์หกสามหกเก้าครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยครับเด้อบางเทื่อภาพอาจจะบึบวับบึบวับจักหน่อย ปิดท้ายกันที่แนวทางของแอดนอหนูครับพี่น้อง แอดนอหนูชุดเต็มสามตัวข้อมูลอาจารย์ก็ตามนี้ครับพี่น้องครับส่วนสองตัวล่างนี่เพิ่นให้มาสามเก้าเก้าสาม สามศูนย์ศูนย์สามครับพี่น้องครับแอดนอหนูเนาะ ขอบคุณข้อมูลแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ครับพี่น้องครับ ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับ ก็ให้พี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับเด้อรักษาสุขภาพกันน้ำครับผมพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวกระโดนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ